กาญจนบุรี ผู้ว่าจังหวัดกาญ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการคืนผิวถนนช่วงเทศกาล 2568 บริเวณพื้นที่ก่อสร้างถนนแยกวังสารภีและแยกแก่งเสี้ยน ผบก.สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานี ห้ามลาช่วงเทศกาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผบก.ภ.จังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจติดตามการคืนผิวถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 บริเวณพื้นที่ก่อสร้างถนนแยกวังสารภี และแยกแก่งเสี้ยน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายอดิศร อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ลงพื้นที่ครั้งนี้มาตรวจดูความพร้อมในการรับพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในบริเวณแยกวังสารภี และแยกแก่งเสี้ยน ซึ่งขณะนี้มีโครงการใหญ่ก็คือการสร้างสะพานข้ามแยก และก็อุโมงค์ข้ามแยก ตอนนี้ปัญหาที่พบก็คือช่องจราจรที่คับแคบ หรืออาจจะมีผิวจราจรที่ยังไม่เรียบ ซึ่งทางโครงการก่อสร้างตอนนี้กำลังปรับแก้อยู่ ซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะที่สุด ปริมาณการจราจรน่าจะคับคั่ง ทางตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้มีการเตรียมเจ้าพนักงานตำรวจจราจรไว้เพิ่มจำนวนเป็นพิเศษ ซึ่งคาดว่าจะคลี่คลายปัญหาได้เป็นอย่างดี เทศกาลสงกรานต์ปี 2568 นี้ ทางจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมแล้ว ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมภูมิทัศน์ รวมทั้งทิวทัศน์ความสวยงามของจังหวัดกาญจนบุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำ ลำธาร เขื่อนต่างๆ นักท่องเที่ยวยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่ไหน จังหวัดกาญจนบุรี ยินดีต้อนรับ และเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ขออวยพรให้ประชาชนพบแต่ความสุขกายสุขใจ ส่วนพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผบก.ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่ ดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยว ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สวมหมวกนิรภัย เมาไม่ขับ และกำชับในทุกสภ.ห้ามลาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
จังหวัดนะครับ โดยผมผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ พร้อมทั้งท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ท่านพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอเมือง ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้มาตรวจดูความพร้อมในการรับพี่น้องประชาชนนะครับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดกาญจนบุรีของเราในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ ก็เราจะมาดูความพร้อมในบริเวณแยกวังสารพี แล้วก็แยกแก่งเซียนครับ ซึ่งขณะนี้มีโครงการใหญ่ก็คือการสร้างสะพานข้ามแยกนะครับ แล้วก็อุโมงค์ข้ามแยกครับ
ครับเทศกาลสงกรานต์อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างครับตอนนี้
ครับสำหรับ เทศกาลสงกรานต์ปี 2568 นี้นะครับทางจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมแล้วนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชม ภูมิทัศน์รวมทั้งทิวทัศน์ความสวยงามของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรามีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะครับ เราขาดอยู่อย่างเดียวคือน้ำของเราไม่เค็มนะครับนอกนั้นเรามีวิวทิวทัศน์ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำลำธารเขื่อนต่างๆของเรามีทิวทัศน์ที่สวยงามครับถ้านักท่องเที่ยวยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดกาญจนบุรียินดีต้อนรับครับ ก็คือการช่องจราจรที่คับแคบนะครับหรืออาจจะมีผิวจราจรที่ยังไม่เรียบนะครับซึ่งทางโครงการ ก็ตอนนี้กำลังปรับแก้อยู่นะครับซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราคาดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะที่สุดนะครับปริมาณการจราจรน่าจะคับคั่งนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้มีการเตรียม เจ้าพนักงานตำรวจจราจร ไว้ เพิ่มจำนวนเป็นพิเศษนะครับซึ่งคาดว่าจะคลี่คลายปัญหาได้เป็นอย่างดีครับ ครับหลังจากที่เราได้รับแจ้งเหตุจากพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีท่อแตกแล้วพี่น้อง ในเขตเทศบาลตำบลแก่งเซียนของเราได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำนะครับทางผมและทางทีมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าตรวจสอบทันทีนะครับแล้วก็ได้เริ่มให้ความช่วยเหลือโดยการนำรถน้ำมาบริการพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งประสานท่านสสนะครับในการ ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งขณะนี้การซ่อมแซมนะครับคิดว่าจะปล่อยน้ำเต็มระบบได้ภายใน เวลาไม่เกิน1 ทุ่มของวันนี้ครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 นี้นะครับ ผมในนามของพี่น้องผู้แทนของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องเคารพนับถือนะครับได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขตลอดปีนะครับแล้วก็ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน เล่นสงกรานต์อย่างมีสตินะครับขับรถก็อย่าขับรถด้วยความไม่ประมาทนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็สวมหมวกกันน็อก 100% นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ทุกท่านครับ
เทศกาลสงกรานต์
ครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจดูแลพื้นที่เนี่ยนะครับ
ครับเราก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับ ก็มีความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่คาดว่าน่าจะมีประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M81 เนี่ยเขาก็เปิดให้ประชาชนจังหวัดใกล้เคียง แล้วก็จังหวัดจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร เข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ยมีเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับ ในการดูแลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายเนี่ย ผมห้ามลาห้ามขาดห้ามไปไหนเลยนะครับให้อยู่ดูแลพี่น้องประชาชน ซึ่งเราคาดว่าเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเราเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับจากที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วปีที่แล้วเนี่ยแล้วช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับแล้วเราก็ศึกษาบทเรียนมาอันไหนที่เราบริการพี่น้องประชาชนไม่ดีเราก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับปีนี้คาดว่า ในวันที่ 17 เนี่ย พี่น้องประชาชนเขาจะเล่นสงกรานต์กันเยอะมากในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพราะว่าผมสอบถามตำรวจแล้วเพราะว่าวันที่ 17 เนี่ย กาญจนบุรีเขาถือว่าเป็นวันไหลนะครับเราก็เตรียมความพร้อมนะครับทั้งดูแลเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็กวดขันวินัยจราจรเมาไม่ขับแล้วก็ให้สวมหมวกกันน็อกโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับเขาฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับประชาชนที่จะมาเที่ยวเนี่ยตำรวจมีหน้าที่มีความพร้อมนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอฝากด้วยว่า เวลาขับขี่รถจักรยานยนต์ให้สวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วก็เมาไม่ขับนะครับเพราะมันเป็นบ่อกเกิดอุบัติเหตุนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเชิญ
เป็นพิเศษครับในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
คืออย่างนี้ครับ คือตรงนี้เนี่ยวันนี้นี่ท่านผมกับท่านผู้ว่านะท่านผู้กำกับสภ.เมืองแล้วคุณพี่เนี่ย มาดูเนี่ยก็คือจุดเขาเรียกแยกวังสารพีนะครับแล้วก็แยกแก่งเซียนซึ่งคาดว่าเนี่ยจะมีการจราจรที่หนาแน่นนะครับเราก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ให้ผู้รับเหมาเนี่ยคืนพื้นผิวการจราจรให้มากที่สุดนะครับแล้วก็วันนี้พี่เขาเอาน้ำเนิ้มเนี่ยมาราดเพื่อลดฝุ่นละอองลดมลพิษนะครับแล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำแยกนะครับผมได้ประชุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะครับแล้วก็มีชุดเคลื่อนที่เร็วของจราจรด้วยเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนและถ้าเกิดอุบัติเหตุจะได้ออกเข้าไปแยกรถได้รวดเร็วนะครับมันจะไม่ได้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ เรามีความพร้อมนะครับ ในพื้นที่สังขบุรีกับทองผาภูมิเนี่ยผมเคยขึ้นไปตรวจแล้วนะครับมันเป็นพื้นที่ลาดชันแล้วก็คดเคี้ยวนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมขึ้นไปเองเนี่ยถ้ามีรถติดต่อกันหลายๆคันเนี่ยอย่าเสี่ยงแซงนะครับมันอันตรายมากเลยเพราะมันเป็นถนนคดเคี้ยวนะครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกาญ ไหลวาริน รายงาน